สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ FC ค่ะ คลิปนี้มาดูค่ะ หมูผัดพริกแกงค่ะ ใส่พริกแกงไป100 มิลลิกรัมค่ะ1 ขีดค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ ใส่น้ำกะทิลงไป น้ำกะทิลงไป250 มิลลิลิตรนะคะ กล่องเล็กกล่องเล็ก เคี่ยวกะทิให้แตกมัน น้ำล้างกล่องกะทิ ได้1 ทัพพีค่ะ ใส่หมูลงไปเลยค่ะ ใส่หมูลงไปผัดเลยค่ะ ขออภัยค่ะหอมค่ะ เมนูนี้ก็คือหมูผัดพริก หมูผัดพริกไทยซีค่ะ ใส่พริกลูกโดดลงไป ใส่น้ำลงไป อีกหนึ่ง ใส่น้ำลงไปอีก1 ทัพพีค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้จะทำหมูผัดพริกค่ะ เครื่องปรุง น้ำตาลทราย ช้อนครึ่ง เกลือ 1 ช้อนชา เดี๋ยวจะเค็มค่ะ ชูรส1 ช้อนชาเหมือนกันค่ะ น้ำคลุกคลิกคลุกคลิกคลุกคลิก อร่อยอร่อยค่ะ หมูผัดพริก พริกลูกโดดค่ะ กุมพันใช้น้ำกะทินะคะ ใช้น้ำกะทิ ไม่ได้ใช้น้ำมันนะคะ ใช้น้ำกะทิเคี่ยวให้แตกมัน โอ้โห ผัดให้สุก ให้อร่อยเลิศรสเลยค่ะ น้ำกะทิถ้าเราทำกับข้าวนี้จะอร่อย อร่อยมากเลยค่ะ เราใส่น้ำลงไปด้วยทำให้หมูเรานุ่ม นี่ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ FC ค่ะ หอมค่ะ น้ำคลุกคลิกคลุกคลิก สุกแล้วค่ะ ปิดไฟ ปิดไฟเลยค่ะ ปึ๊บ ปิดไฟ ใบมะกรูดลงไปค่ะ เดี๋ยวคำพันธ์จะตักใส่ จานรีวิวให้กับ FC ดูนะคะ FC ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หมูผัดพริกค่ะนี่ค่ะ ใช้น้ำกะทินะคะ น้ำกะทิ250มิลลิลิตรค่ะ เกลือ1ช้อนชา ผงชูรส1ช้อนชา น้ำตาลทรายแดงช้อนครึ่งนะคะ ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ น้ำดื่มสะอาด2ทัพพีค่ะ FC ค่ะ อร่อยอร่อยอร่อยเลยค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องหอมหอมเลยค่ะนี่ค่ะ ใช้น้ำกะทินะคะ ก็ทำให้ หมูของเรานุ่มอร่อยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ หมูผัดพริกแกงค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านนะคะ ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในการทำงานทุกอย่างคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาค่ะ มากิน หมูผัดพริกแกง ด้วยกันนะคะนี่ค่ะอร่อยอร่อยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ FC ค่ะ สวัสดีค่ะ